อยากซื้อรถคันแรกแบบไม่เจ็บตัว ฟังทางนี้ หลายคนอยากมีรถคันแรกเอาไว้ขับไปไหนมาไหนอย่างสะดวกสบาย แต่หลายครั้งที่รถคันแรกนำพาซึ่งภาระระยะยาว เพราะเราไม่ได้วางแผนการเงินให้ดี หน้าการเงินจะพาไปเช็คให้ชัวร์ว่ารถคันแรกมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง Let's go ภาระแรกค่าผ่อนรถ สมมติว่ารถราคา ห้าแสน บาท ผ่อนยาว ห้า ปี รวมดอกเบี้ยแล้วจะตกงวดละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งจะเป็นค่าใช้จ่ายประจำที่เราต้องจ่ายทุกเดือนไปอีกหลายปี เพราะงั้นหากคิดจะซื้อรถจริงๆ ค่างวดรายเดือนจึงไม่ควรสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน แปลว่าควรจะต้องมีเงินเดือนมากกว่า สามหมื่นสามพัน บาท ถึงจะไม่ลำบากถึงขั้นต้องกินแกลบนั่นเอง ภาระต่อมาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับรถยนต์ อย่างแรกคงหนีไม่พ้น ค่าน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือน แล้วแต่รุ่นรถและการใช้งาน ประกันภัยชั้นหนึ่ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความคุ้มครอง แต่ค่าเบี้ยเฉลี่ยเฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท พรบและภาษีรถยนต์ ปีละ สองพันห้าร้อย บาท ค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะและถ่ายน้ำมันเครื่อง ขึ้นอยู่กับระยะทางและรถประมาณปีละ สามพัน บาท เมื่อรวมทั้งหมดที่ว่ามาจะมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทขึ้นไป และเมื่อรวมกับค่ารถแต่ละงวด ภาระรายเดือนทั้งหมดจะตีเลขกลมๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน นี่ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายแฝงอย่างค่าเสื่อมสภาพของรถยนต์ด้วยนะ ถึงตรงนี้ถ้าใครคิดว่าไหวก็ไปต่อ แต่ถ้ารายได้ยังไม่สูงมากก็ลองดูว่าจะหารายได้เพิ่มหรือลดค่าใช้จ่ายส่วนอื่นยังไง เพราะอย่าลืมว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆในชีวิตประจำวันก็ยังรันอยู่ตลอด เพราะงั้นแล้วควรซื้อรถเพราะจำเป็นจริงๆ ชั่งน้ำหนักดูว่ามีแล้วได้ประโยชน์จากการใช้รถมากน้อยแค่ไหน
ประกันรถยนต์เป็นส่วนหนึ่งในแผนคุ้มครองความเสี่ยงให้กับรถ แต่ถ้าเป็นความเสี่ยงที่เงินฝากเราจะหายไป หากธนาคารที่ฝากเงินไว้ถูกสั่งปิดกิจการลง ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะมี ดี พี เอ คอยอยู่เคียงข้าง คุ้มครองผู้ฝากอยู่เสมอ คุ้มครองทันทีตั้งแต่บาทแรกที่เปิดบัญชี ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม โทรเลย ดี พี เอ Contact Center หนึ่งหนึ่งห้าแปด
นักการเงินหวังว่าคอนเทนต์นี้จะช่วยให้เพื่อนๆวางแผนการมีรถคันแรกได้อย่างสบายใจ ใครมีประสบการณ์การผ่อนรถคันแรกยังไงบ้างก็มาแชร์กันได้นะ ไปละ